สวัสดีครับเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Enop Gamer อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่นพจะมาเปิดเกรดการ์ดค่ะ เกรดการ์ดในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกรดการ์ด MEWTWO นะคะ MEWTWO ซึ่ง MEWTWO ในวันนี้นะคะ จะมีหลายรุ่นมากเลยเนาะแล้วเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้10ทองไหมนะคะ มีทั้งตั้งแต่รุ่นเก่าตั้งแต่เป็น GX เป็น V อ่ะฮะ GX แล้วก็ V รวมไปถึงMEWTWO เกาะเนาะ MEWTWO เกาะน่าลุ้นมากเลยค่ะว่าเราจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ MEWTWO เกาะมันยากแสนเข็ญมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆคะข้างหน้านี่คือ MEWTWO นะคะ ทั้งหมด 10 ใบนะคะ ที่ผมส่งไปเกรดล่าสุดเนาะเราจะมาดูกันว่าทองจะแตกไหมนะคะ โอเคค่ะ พี่นพจะเริ่มทำการ สลับ ก่อนเนาะ พี่นพจะเริ่มสลับก่อน โอ้ทำไมอันนี้ไม่เหมือนชาวบ้าน มันต้อง หันอย่างนี้ออก เดี๋ยวดูก่อนนะ ถูกด้านไหม เอาให้ถูกด้านเลยถูกด้าน โอเค สับกันเถอะ มาสับกันนะ แต่มาสับไม่ได้ค่ะ เพราะว่า รู้สึกว่ากรอบรุ่นใหม่เนี่ย มันจะประกบชิดกันเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าซ้อนกันอะโอกาสที่มันจะเลื่อนนะยากมาก เนี่ยเห็นไหมคะ มันมาเป็นก้อนเลย เพราะมันขอบของมันเนี่ย มันมีตัวล็อกอยู่นะคะ เขาทำมาดีอ่ะ ต้องยอมรับเลยว่าเขาทำมาดี โอเค เราสลับตาม ได้หนำใจละ หนำใจละ เอามา5ใบ จุ่ม น่าจะขาดไปใบหนึ่ง หนึ่งซอง ขาดไปใบหนึ่งจริงด้วยค่ะ เอาล่ะ วันนี้นะคะเราจะมา เปิดเกรดการ์ดกันนะคะ การ์ดใบแรกนะคะ เป็นการ์ดจากญี่ปุ่นเนาะเพราะเราดูจากข้างหลังนะคะ การ์ดจากญี่ปุ่นนะคะ เราจะได้เป็นอะไร เป็น โอ้เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เป็นการ์ดญี่ปุ่นด้วยนะ 10 ทองญี่ปุ่น ว้าว เอ๊ตัวนี้ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นเขา รู้สึกราคามิวจะไม่ค่อยแรงเท่าลิซาดอนเนาะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะคะ แต่นี่คือ 10 ทองค่ะ จาก Japan เย่ ในที่สุดเราก็ได้10ทองมิวแล้ว ต่อไปจะมีอีกไหมนะ ใบต่อมานะคะเป็นใบของ ไทยไม่งั้นก็ต่างประเทศ เป็นโซนอิงนะคะ 1 2 3โอ้นี่ค่ะเป็นมิว GX นะคะมิว3นะคะมิว3แบบ GX นะคะ มิว3แบบ GX ได้ 9.5 นะคะ ส่วนที่หายไปคือ Centering นะคะกับ Edge ขอบมันเนาะ โอเค ต่อมา เป็นอะไรนะอันนี้1 2 3ว้าว MEWTWO 25 ปีค่ะ MEWTWO 25 ปีนะคะ MEWTWO 25 ปี ไป MEWTWO 25 ปีที่หลายๆคน เปิดได้แต่ผมเพิ่งเอามาเกรด แล้วก็ได้ 9.5 เอง ต่อมานะคะเป็นของไทยแน่ๆเลยเนี่ย1 2 3เจ้า10ค่ะ10 10 10 10 10ตัวนี้ Surface หายไป 0.5 นะคะ ตัวนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาไปตรวจที่ SPA A APS APS ไม่มันน่าจะได้เกรดที่สูงกว่านี้นะคะ เพราะว่านี่คือ10เงินนะคะ ไม่ใช่10ทองเนาะ เพราะ Surface หายไป 0.5 เนาะ โอเค ใบนี้ใบญี่ปุ่นแน่ๆเลยเนี่ย1 2 3ปึ๊บ เป็นมิวค่ะ มิวเกาะนะคะ วันนี้นะคะของรางวัลเราจะเป็นมิวเกาะเนาะ น่าจะเป็นมิวเกาะ2ไพ่นะคะ โอเคเราผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะมาต่อมา มาดูครึ่งทางที่เหลืออยู่ของเรา ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราน่าจะเป็นภาษาไทย วันเดือนปี 9.5 ค่ะ เป็น MEWTWO ของไทยนะคะ หายไปกับ Centering แล้วก็ Edge นะคะ Center กับขอบมันนะคะ ก็มันที่จริงมันนิดเดียวเองนะ หย่อนมันก็ไม่ได้ โอ้ใจร้าย โอเค มาต่อกันเถอะ อันนี้น่าจะเป็น มิวเกาะนะคะ มิวเกาะเราจะได้10ทองกันไหม เป็น 9 ค่ะ 9 อีกแล้ว 9 หน้า 9 ไกล 9 กระโดดนะคะ มิวเกาะนะคะ อันนี้หายเยอะ Centering 0.5 หายไป 0.5 Surface หายไป 1 Centering หายไป 1 หายไป 0.5 แล้วก็ Edge หายไป 1 ค่ะ ก็เลยเป็นแค่ 9 นะคะ ต่อไปนะคะ มิวเกาะค่ะ ตัวนี้ Centering 0.1 Surface 1 Corner 1 และ Edge 1.5 เลยอะ Edge หายไปเยอะมาก โอเค ต่อมานะคะ อึ๊บ ตัวนี้ Centering ได้ ตัวนี้ Centering ได้ แต่ว่าคือ Surface 8 Corner 9 ขอบ 8.5 นะคะ ก็หายไป 2 3 4.5 นะคะ หายไป 4.5 แต้มเนาะ ก็เลยกลายเป็น 8.55555 โอเค มาไปสุดท้าย ขอทองอีกใบหนึ่ง ขอทองอีกใบหนึ่งได้ไหม อ๋อ ไม่ให้นะคะ มิว 25 ปีนะคะ มิว 25 ปีเนาะ สิ่งที่หายคือ 9.5 9.5 ค่ะ Corner กับ Edge โอ้ย ใจร้ายจังเลย แค่นี้ก็ไม่ให้ <laughs> หายไปประมาณ 1 แต้มเนาะ ถ้าหายไป 0.5 แต้มจะได้ 10 เงินเนาะ แต่ถ้า 10 10 10 10 เลยก็จะเป็นทองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่นพจะมาแจก 2 ใบนะคะ ก็คือใบที่เป็น 8.5 กับใบที่เป็น 9 นะคะ ก่อนคิดจะดูหาดูก่อนนะ 9 เอาล่ะ ไว้แจกพี่นพวันนี้นะคะ ตอนนี้มี2รางวัลละ2รางวัลแล้วนะคะ รางวัลนี้ กับรางวัลนี้นะคะ เป็นมิวเกาะทั้งคู่เลยนะคะ ซึ่งเกรดเรียบร้อยละ 8.5 กับ 9เดี๋ยวชี้แจงก่อนนะคะว่า MEWTWO เกาะรุ่นเนี่ย คือที่เขาแถมกับหนังเรื่องMEWTWO Strike เนาะที่เอามารีเมคทำใหม่นะคะ เป็น 3D เนาะซึ่ง เขาแถมมาเนี่ยเขาแถมมากับเหรียญ แล้วมันใส่ในซองเดียวกัน มันก็เลยทำให้โอกาสที่ MEWTWO เกาะจะได้10เนี่ย ยากมากยกเว้นคนที่รู้จริงๆ บางคนเขาก็ไม่รู้ไง เขาก็แบบโอ๊ยได้ของแถมก็ใส่กระเป๋าอย่างเงี้ย ทั้งที่คุณน่าจะแกะก่อน ต้องแกะก่อน แล้วก็เสร็จแล้วก็เอาเหรียญมันออกมา เพราะว่า เหรียญนั่นน่ะมันจะไปดันการ์ด มันจะเป็นซองเนาะ แล้วก็มีเหรียญอยู่1เหรียญ แล้วก็เป็นใบโฆษณาของเขา1ใบ แล้วก็เป็น MEWTWO เกาะนะคะ อยู่ข้างหน้า ซึ่งมันผ่านหลายมืออะ ผ่านจาก พนักงานขนส่ง แล้วก็จากไอ้โรงหนังมาหาลูกค้าเนี่ย มันผ่านมือเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ MEWTWO เกาะใบนี้โอกาสที่จะได้10นี้ ยากมากนะคะ ขอบอกเลย ยากจริงๆ โอเค พี่นพแจก2ใบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเถอะว่าพี่นพจะแจกอะไรกันต่อนะคะ เอาละค่ะ เพื่อนๆคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมี MEWTWO แบบเกรดนะคะ จะมีเกรด 8.5 กับเกรด 9 นะคะ ที่พี่นพ จะเอามาแจกในวันนี้ นะคะ เอามาแจกในวันนี้ใครโชคดีรับไปได้เลยนะคะ โอ้ ใครโชคดีรับไปได้เลยจริงๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นใบ promo card นะคะ promo card ที่ เป็นของ ภาค Scarlet EX กับ Violet EX นะคะ ซึ่งมันมี1ซองสุ่ม1ซองนะคะ มีทั้งหมดอยู่8กี่แบบนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค เอาละ พี่นพจะเปิด พี่นกจะทำการเปิดซอง มันเยอะมากเลยเนาะ เพราะฉะนั้น เอา จะเอาที่ซ้ำๆไปแล้วกัน ซ้ำๆ เพอร์ฟูตง โอ้ เพอร์ฟูตง แล้วก็ตามด้วย วินดี้นะคะ ที่ซ้ำเนาะ นกนะคะ นกกระยัง แล้วก็มิไรดอนแบบธรรมดานะคะ 1ใบ เนาะ บูตงอีกใบหนึ่งค่ะ เอ๊ะ เท่าไหร่แล้วนะ ไม่เยอะหรอก ไม่เยอะ ไม่เยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่นกจะเรียงก่อนนะ บูตง ที่จริงต้องเอามิไรดอนขึ้นก่อนนะเนี่ย มิไรดอน จะต้องขยับให้ได้ จะต้องแย่งซีนคนอื่นให้ได้ เข้าใจไหม นี่ค่ะ มิไรดอน โอ้ ว้า โดมิโน ใช่ ทำไมมันจัดได้ยากลำบากแสนเข็ญเช่นนี้ ฟูฟูตง แล้วก็มิไรโด มิไรดอนนะคะ มิไรดอน แล้วก็ โอเค เห็นหมดเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เควสพัตตาค่ะ อันนี้เป็นโปเกมอนใหม่นะคะ เควสพัตตา เป็นเหมือนนกกระจอกเทศนะคะ อันนี้ เป็นร่างสองของน้องนกที่มันน่ารักน่ารักอะค่ะ มันจะมีนกอยู่ตัวหนึ่งที่มันแบบน่ารักน่ารักสีเหลืองๆอะค่ะ เดี๋ยวเอามาซูมใกล้ๆดีกว่า เนี่ยเป็นของนกตัวนี้ นี่ นกสีเหลืองตัวนี้นะคะ ร่างแรกอะน่ารัก ร่างสองก็สวยอยู่นะ เพราะมันเป็นเหมือนกับอะไรนะ ไม่นกยูงก็คือนกอีมูอะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อไปเป็นวินดี้นะคะ วินดี้ วินดี้ วินดี้เสร็จก็ตามด้วย เพอร์ฟูตงอีกใบหนึ่งนะคะ เพอร์ฟูตง อีกใบหนึ่ง โอเค 1 2 3 4 5 6 7 เหลืออีก3ใบนะคะ อีก3ใบ 3 ใบก็เอาไป3ซอง เนาะวันนี้แจก promo อย่างเดียวเลยนะคะ จะไม่มีการแจก promo แล้วนะคะ ต่อจากนี้นะคะ เพราะว่า promo ตัวนี้ หาไม่ได้แล้วนะคะ หายากมาก ขอบอกเลย มากถึงมากที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวเนี่ย เขาทำมาแบบไม่พอดีกล่องอ่ะเขาทำมาจำกัดอ่ะ แล้วกล่อง ตอนหลังๆก็ไม่มี promo ตัวนี้แล้วนะคะ พี่นพพูดตรงๆตรงนี้เลยนะ ถ้าเป็น EX อะพี่นพจะขอเก็บนะคะ อันนี้พูดตรงๆนะ ว่าน้องปลาค่ะ น้องปลา เอ๊ะเมื่อกี้ในนั้นไม่มีน้องปลา ไม่เป็นไร หาไม่ได้ น้องปลานะคะ ก็มาลุ้นกันนะว่า3ซองนี้จะได้อะไรนะคะ น้องปลา ปลากระโห้ โอเค น้องปลากระโห้นะคะ ต่อมาเป็นอะไร ชุบ ต่อมาเป็น จุ้ง <laughs> เควสพัตตาค่ะ เควสพัตตา พัตตรา พัตตรา เพราะมันจะดูออกโซนอินเดียหน่อยๆเนาะ พัตตาเนี่ย มันก็เลยทำให้แบบนกตัวนี้มันจะดูเหมือนกับ อินเดีย อินเดียหน่อยอะ อินเดีย ประมาณนั้นอะ โอเคค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้าย ของวันนี้ค่ำคืนนี้ นะคะ ใบสุดท้าย ขอ ขยับมา เพชรพัตตา2ใบ เพชรพัตตาใบหลังฉันทำยังไง เธอตกกรอบ ตกกรอบ ตกเฟรม อย่างนี้ เอาละค่ะ ซองสุดท้ายนะคะ อ่ะ ในเมื่อสุดท้าย ซองสุดท้าย เป็นอะไรผมก็ให้หมดแหละ <laughs> เปลี่ยนใจ โอเค let's go โอ้ จุ้ม อาย นกอีมูเยอะจังเลยโอ้ยสาระจากนกเควสพัตตากลายเป็นนกอีมู เพราะว่า <laughs> กดแขน ทำไมต้องซ้ำนกอีมูตั้ง3ตัวเนี่ยโอเค พวกนี้เป็น promo หมดเลยนะคะ promo หมดเลยเนาะ ถ้าใครโชคดีไปก็ รับไป ได้เลยนะคะ Quest Plus Star มี3รางวัลนะคะ แล้วก็จะมีหูตรง เนาะ Quest Plus Star 3เพอร์ฟูตรง2แล้วก็วินดี้1มิราดอน1ปากาโฮ1นะคะ เฮรัชเชอร์นี่นะคะปากาโฮแล้วก็มิวเกาะแบบ เกตแล้วนะคะพี่นกเกตเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่ะ คนละครึ่งทางโอเค นะคะใครมาก่อนตอบคำถามก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะคะ มีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะคะ โอเคคำถามในวันนี้นะคะเพื่อนๆคะคำถามในวันนี้คือให้เพื่อนๆนะคะเลือก starter ตั้งแต่ gen ที่1จนถึง gen ล่าสุดมาคนละ1ตัวที่ตัวเองชื่นชอบมากที่สุดนะคะขอเป็น starter นะคะ ตั้งแต่ gen 1ถึง gen สุดท้ายนะคะเลือกมาตัวเดียว เลือกมา1ตัวแล้วเสร็จแล้วปุ๊บบอกด้วยว่าร่าง1ร่าง2ร่าง3ชื่ออะไรนะคะ ขอชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ ขอชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเราขอมากไปเนี่ย <laughs> ขอชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ทำไมถึงชอบการ์ดใบนั้นนะคะ ปิกาจู10ทองข้างหลังนะไม่เกี่ยวนะโอเคค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณนะคะที่มาร่วมสนุกกับพี่นพในวันนี้นะคะอย่าลืมตอบคำถามกันนะคะแล้วมาเลือกของรางวัลกัน ได้เลยนะคะเดี๋ยว ตอนนี้ก็คือแบบของรางวัลหลักทุกคนก็ต้อง จ้องไปที่ MEWTWO เกาะ แน่ๆเพราะว่า MEWTWO เกาะนี้เป็นของญี่ปุ่นเท่านั้นแล้วก็ ไม่มีผลิตที่อื่นแล้วนะคะเป็นแถมจากโรงภาพยนตร์เนาะ โอเคค่ะ ทวนคำถามใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ทุกคน เลือก starter ตั้งแต่ gen 1จนถึง gen ล่าสุด มา1ตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ต้องชื่นชอบ แล้วก็ บอกร่าง1ร่าง2และร่าง3บอกชื่อนะคะ แล้วก็ให้ ตอบว่าทำไมถึงชอบตัวนั้นนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆงั้นพี่นพไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามนะคะ ถ้ารักพี่นพกดให้หน่อยเนาะเพราะว่าไม่เคยมันไม่ขึ้นเลย <laughs> ไม่เป็นไร เราทำสนุกสนุกนะคะ โอเคค่ะ พี่นพขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย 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 สวัสดีค่ะ ชุบ ดูสิ กระดาษยังติดนี่อยู่เลย